ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่ สิบสี่ เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง พระวิญญาณและพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่สองถึงสาม แผ่นดินก็ร้างและว่างเปล่า ความมืดอยู่เหนือน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงปกอยู่เหนือน้ำนั้น พระเจ้าตรัสว่า จงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พี่น้องคะ เมื่อคุณอ่านสดุดี คุณจะสังเกตเห็นว่า ดาวิดรู้คุณค่าของคำพูด และเขาสอนซาโลมอนบุตรชายของเขา ถึงคุณค่าของคำพูด ซาโลมอนเป็นผู้กล่าวว่า ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น สุภาษิตบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวิดพ่อของเขาสอนเขาถึงสิ่งนี้ ดาวิดรู้ว่าความตายและชีวิตไม่ได้อยู่ในอำนาจของดาบ แต่อยู่ในอำนาจของลิ้น และเขาได้พิสูจน์สิ่งนี้เมื่อเผชิญหน้ากับโกลิอาทแห่งเมืองกาด คุณจำเป็นต้องเข้าใจว่าเขาเอาชนะโกลิอาทได้อย่างไร มันง่ายที่จะคิดว่าเขาเอาชนะโกลิอาทด้วยก้อนหินเกลี้ยงและสลิง แต่ไม่ใช่ แต่ด้วยคำพูด จงศึกษาเรื่องราวในหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด เขามั่นใจว่าจะเอาชนะโกลิอาทได้ เพราะว่าเขาวางความเชื่อไว้ในคำพูด เขาใช้เครื่องมือตามการนำโดยพระปัญญาของพระเจ้า เขามีก้อนหินและสลิง และคำพูดที่ออกมาจากปากของเขา เขารู้ว่าเขาไม่ได้เอาชนะโกลิอาทด้วยก้อนหิน พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่เหนือเขา และพระวิญญาณของพระเจ้าใช้คำพูด คำพูดปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจฝ่ายวิญญาณ ปราศจากคำพูด พระวิญญาณจะไม่ทำสิ่งใดเลย จงอ่านข้อพระคัมภีร์หลักของเราอีกครั้ง พระวิญญาณอยู่เหนือทั่วโลก แต่ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง พระคัมภีร์กล่าวว่า และพระเจ้าตรัสว่า ทันใดนั้น พระวิญญาณก็กระทำ และสิ่งที่พระเจ้าตรัสก็เกิดขึ้น ฮาเลลูยา ในการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซู พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์จะทรงประหารปฏิปักษ์ของพระคริสต์ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ สองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่แปด ซึ่งหมายถึงพระแสงของพระวิญญาณ ซึ่งเป็นเรมาของพระเจ้า นั่นคือคำพูดที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ วิวรณ์บทที่สิบเก้าข้อที่สิบห้า และเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบเจ็ด เมื่อคุณพูดพระคำ คุณปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไปสู่การปฏิบัติแทนคุณ ดังนั้นเมื่อคุณเผชิญกับวิกฤตในชีวิต อย่าท้อถอย อย่าตื่นตกใจ จงพูดถ้อยคำ จงพูดและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พระเยซูตรัสว่า คุณจะมีสิ่งใดก็ตามที่คุณพูด มาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสาม จงระลึกว่าคำพูดนั้นเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจ แต่พระคำของพระเจ้านั้นเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจทุกอย่าง ขอพระสิริจงมีแด่พระนามของพระองค์ตลอดไป ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ คำพูดของฉันปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจฝ่ายวิญญาณ เพื่อสร้างและตั้งโปรแกรมให้ฉันประสบความสำเร็จ ชัยชนะและก้าวหน้า ขณะที่พระคำของพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวฉันอย่างบริบูรณ์ ผ่านทางการศึกษาและการใคร่ครวญ ฉันก็พูดถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเชื่อ ปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ไปสู่การปฏิบัติเพื่อฉัน เพื่อกำหนดเส้นทางชีวิตของฉันอย่างถูกต้อง ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณพูดพระคำ คุณก็กำลังปลดปล่อยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ไปสู่การปฏิบัติแทนคุณค่ะ ดังนั้น เมื่อคุณเผชิญกับวิกฤตในชีวิต อย่าท้อถอยนะคะ อย่าตื่นตกใจ แต่จงพูดพระคำ จงพูดและทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์